ฝากตายด้วยศีลด้วยธรรมข้อนี้คือกาเมสุมิจฉาจาร ขอให้ทุกๆท่านรักษาไว้ให้ดี นี่เป็นเรื่องใหญ่โตมากทีเดียวหัวใจผู้หญิงกับผู้ชายมีน้ำหนักเท่ากัน เราอย่าเย่อหยิ่งจองหองของตัวว่าเราเป็นผู้ชายฉวยได้ฉวยเอาผิดทั้งเพ ผู้นี้เป็นผู้ประมาทเป็นผู้นี้เป็นผู้เสียหายมากทำลาย หัวใจอีกดวงหนึ่งให้บอบช้ำไม่ตายก็ทนทุกข์ทรมานในแดนมนุษย์นี่ทุกข์มากขนาดไหนให้พากันคิดให้ดีให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เราพูดถึงเรื่องศีลศีลข้อนี้เป็นสำคัญทำลายหัวใจของกันและกันทั่วโลกได้อย่างมากมายและกว้างขวางด้วยนะ อย่าพากันทำเราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าก่อนจะแสดงธรรมบทใดบาทใดมาทรงพิจารณาพิจารณาด้วยพยานอย่างทราบเรียบร้อยแล้ว ถึงได้นำมาแสดงให้ปฏิบัติตาม เช่นอย่างศีลเนี่ยก็กาเมสุมิจฉาจารนี้เป็น เป็นศีลของจิตใจของโลกทั้งหลาย ที่เป็นน้ำหนักมากที่สุดทีเดียว เพราะฉะนั้นจึงให้รักษาจิตใจกันด้วยดี ให้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันฝากเป็นฝากตายต่อกันนี่คือบ่อแห่งความสุขหรือเศรษฐีแห่งความสุขในครอบครัวคือสามีภรรยาฝากเป็นฝากตายต่อกันนี่แหละ ไม่ใช่เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มาฝากเป็นฝากตายได้ไม่ได้อันนี้มีในตำราก็มี <coughs> เศรษฐีมีเงินจนกระทั่งถึงขั้นเศรษฐีนั่นแหละแล้วลืมเนื้อลืมตัวไปว่าไปจ้างเอาลูกเอาเมียใครมาบำรุงบำเรอเขาเกิดความเดือดร้อน ทั่วหน้ากันเขาตามฆ่าฆ่าเศรษฐีทั้งสามสกุลนี้ เพราะความเครียดแค้นนั่นเองให้ตามฆ่าคนเราไม่เครียดแค้นถึงขนาดตามฆ่าได้ไม่ตาม อันนี้เรียกว่ามันเหลือทน เขาจึงตามฆ่าเศรษฐีสามสกุลนี้ ที่ไปทำลายจิตใจของครอบครัวนั้นๆหลายวงศกุลที่ได้รับการบอบช้ำถึงอกจะหัก จากเศรษฐีสามคนนี้เขา กำลังติดตามจะฆ่าพอดีมันก็ตาย ถ้าตายลงไปแล้ว จมลงในนรกเลย <coughs> คาถาที่ท่านแสดงไว้ถึงสี่บทสี่บาทนั้น สวดคือไปตกนรก ลงจากผิวนรกนี้ลงไปสู่พื้นนรก เป็นเวลาหกหมื่นปี ไฟนรกเผาตั้งแต่พื้นนรกไปกระทั่งถึง ก้นนรกหกหมื่นปี แล้วเสวยทุกขเวทนาอยู่ในแดนนรกนั่นอีกหกหมื่นปี แล้วลอยขึ้นมาหาผิวนรกอีกหกหมื่นปี นั่น เป็นยังไง สิบแปดหมื่นไม่ใช่หรือสามหกสิบแปด สิบแปดหมื่นปี นี่แหละเป็นความทุกข์เดี๋ยวนี้ยังยังไม่ได้พ้นนะ เศรษฐีเก่งๆสามเศรษฐีนั้นยังไม่ได้พ้นจากนรกเพราะกรรมที่หนักมากที่สุด ไปทำลายจิตใจของสามีภรรยาลูกหลานของเขาที่เขารักเขาสงวนอย่างเต็มที่แล้วไปทำลายให้แตกกระจายทั้งๆที่เขายังไม่ตายความทุกข์ร้อนที่สุดเต็มหัวอกของครอบครัวนั้นๆที่เศรษฐีตัวสันดานหยาบนี้ไปทำลายนี่แหละโทษแห่งการไปทำลายจิตใจของคน เขาไปตกนรกถึง สิบแปด หมื่นปี เดี๋ยวนี้ยังจมอยู่ในนรกยังไม่ขึ้นพอโผล่ขึ้นมาถึงผิวนรก จะกล่าวคาถา สี่คาถาหรือสี่บทสี่บาทเราก็ลืมเสีย แล้ว กล่าวยังไม่จบ ในคาถา อันนั้นถ้าพูดถึงตามพิสดารให้จบ ท่านแสดงว่าดุจชีวิตะมชีวิมห้า เยสันโนนรดามหเส วิชมาเนสุโภเคสุตีปังนากัมหะอัตโน เนี่ยเรียกว่าทุอันเดียวเนี่ยดุจชีวิตะนี่แล้ว นี่นี่ได้ทุอันเดียวกล่าวทั้งหมดนี่ไม่ได้ทุอันเดียวดุจชีวิตะนั่นแหละทุ แล้วจมลงไปนรกเป็นยังไง ในคาถานั้นแปลออกแล้วว่าพวกเราทั้งหลายเมื่อมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้ทำบุญให้ทาน ไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตนมีแต่ความประมาท พวกเราทั้งหลาย ความประมาททำความชั่วช้าละมกอย่าง มากมายก่ายกองพวกเราเท่าหลายเหล่านั้นเรียกว่าเป็นผู้มีความเป็นอยู่อันชั่วช้าแล้วนี่แปลแปลว่างั้นนี่แหละทุชีวิตะได้ทุอันเดียว ทุสะนะโส สะสัทธิวัสสะสหัสสานิปริบุณนานิสัพพโสนิรเยปจมานานังกราอันเตภวิสติ เมื่อเราทั้งหลายถูกไฟไหม้อยู่ในนรกตั้งหกหมื่นปี ทั้งขึ้นทั้งลงเป็นที่แปดหมื่นปี อยู่โดยรอบแล้วเมื่อไร ไฟนรกนี้จะมีทางสิ้นสุดสักทีหนึ่ง แล้ว เนี่ยทุสัตที่น่ะทุสะได้ ได้สองคำเท่านั้นนะ แล้วที่สามก็ นัตถิอันโตกุโตอันโตนะอันโตปรินิสติตราหิปกตังปาปังมะมะตุหันจะมาริซาดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ พวกจมอยู่ในนรกด้วยกัน ที่สุดแห่งทุกข์ย่อมไม่มี ที่สุด แห่งทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์นี้จะมีมาจากไหนก็เมื่อในกาลก่อนนั้นท่านทั้งหลายเป็นขนาดเศรษฐีลืมเนื้อลืมตัวไปสังหารคนครอบครัวทั้งเป็นหลายโคตรหลายแท่มา ไฟนรกไฟบาปไฟกรรมนั้นตามเผาตลอดเวลานี้แล้วท่านจะหาที่สุดแห่งทุกข์ได้ที่ไหน ไม่มีที่สุดแห่งทุกข์นี่ประกาศขึ้นมาเพราะกรรมอันหนาแน่นที่ไปทำลายจิตใจของคนหลายสกุลต่อหลายสกุลนั่น เนี่ย นัตถินะ ทุสะนะนานี่ว่านัตถิกุโตอันโต ที่นี่อันบทที่สี่ โซห้างนูนะ อิโตกันตวาโยนาระ โซห้าง นูนะอิโตกันตวาโยนิงรัฏฐานามานุสิง วัดัญญูสีลสัมปันโนกาห้ามิกุสลังวะหุพะหุง เรานั้นน่ะเมื่อได้พ้นจากนรกนี้ไปแล้วได้กำเนิดเกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่ประมาทเหมือนที่เป็นมาแล้ว เราจะถึงพร้อมด้วยศีลเราจะสร้างกุศลให้มากมูลแน่นอนว่า นี่การกล่าวคาถาบทสุดท้ายนี้มีลักษณะยิ้ม ทั้งๆที่ถูกไฟไหม้ในโลกอย่างแสนสาหัสนะ มียิ้มขึ้นมาหนึ่งนั่นความยิ้มนั่นความหวังที่จะเกิดได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เหมือนจะมาเกิดในวันพรุ่งนี้นั่นทำให้เขายิ้มเพราะความทุกข์ในแดนนรกนั้นทุกข์มากที่สุด พอจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้สร้างความดีงามเท่านั้นยิ้มสักทีหนึ่งเท่านั้นแหละ แล้วก็จมไปเลยตามเดิม นี่ละ ท่านว่าทุสะนะโส ทุดุชีวิตะ สะสัตถิวสะสาสานินะกนัตถิกุโตอันโต โสกโซหัง นี่ละสี่ข้อ กล่าวไม่จบ กล่าวได้เพียงสี่ข้อทุสะนะโสเท่านี้จมลงในนรกแล้ว ไม่ได้จบคาถานั้นเลย นี่ละอำนาจแห่งความชั่ว ขึ้นมาผิวนรกกล่าวคาถาสี่คาถานั้นได้เพียง คำเดียวคำเดียวทุสะนะโส จมเลยจมเลยนี่โทษแห่งการล่วงเกินสามีภรรยาของของคนอื่นเป็นความเสียหายอย่างร้ายแรงอันนี้ คำพูดอันนี้เป็นคำพูดของศาสดาองค์เอก ศาสดาองค์เอกไม่เคยมาหลอกลวงต้มตุ๋นใครปรารถนาเป็นพุทธเจ้ามาเพื่อจะรื้อถอนขนสัตว์โลกไปด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยความสัตย์ความจริงไม่มีที่จะหลอกลวงสัตว์โลกให้ลงจมในพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะฉะนั้นจงพากันจำให้ดี อย่าเห็นจากความทะเยอทะยานลุกลี้ลุกลนสุกเอาเผากินนี่จะเป็นไฟเผาเราตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดยุติลงได้ให้พากันจำให้ดีนะ นี่